ผัดแตงใส่ไข่ สูตรมั่วพี่น้อง สูตรมั่วแต่ว่าแซ่บ นี่ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเลยพี่น้องเอ้ย คนๆ ขูดๆ ไปโลดแหละครับ นี่ เฮ็ดเป็นบ่เป็นก็เฮ็ดไปโลดแหละพี่น้อง สูตรมั่วเนาะครับ ผัดไข่ใส่แตง นี่เฮามาปรุงใส่แป้งนัวพร้อมพี่น้อง แป้งนัวแหน่ ใส่ดอกรสดีพร้อมพี่น้อง ซิดๆ ใส่ลงไปโลดพี่น้อง ใส่ซงใส่ซอสใส่หยังเลยพี่น้อง ใส่ไปเบิดซุอย่างเลยพี่น้อง มีหยังใส่ไปเบิดเลยครับ สูตรบ่ตายตัวพร้อม นี่พี่น้อง ทิดๆ ทั้งกุ๊กกุ๊กกุ๊กไปโลดพี่น้อง บ้านเอิ้นไก่พี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละครับ ใส่ลงไปเลยครับ มีหยังก็ใส่ลงไปเบิดโลด น้ำตงน้ำตาลก็ใส่เลยครับ แล้วแต่มัก มักหวานก็ใส่หลายพี่น้อง นี่แบบนี้เลยครับ คนๆๆ พี่น้อง ให้เข้ากันบัด นี่ โคเลโคเลให้เข้ากันเลย ผัดแตงใส่ไข่ สูตรมั่ว แต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้อง ผมสิบอก เฮ็ดมั่วๆ นี่ก็แซ่บคือกันเด้ นี่ เริ่มคือเด้พี่น้อง เหมือนเริ่มเป็นได้กินแล้วเด้บัด ผัดแตงใส่ไข่สูตรมั่ว แต่ว่าแซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดกันแบบใดพี่น้อง ผมเฮ็ดแบบมั่วๆ นี่แหละ <laughs> ใส่ของตามที่มีพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้ก็ใส่ส่ำนี้พี่น้อง สูตรมั่วนะครับ บ่ต้องอิหยังมากมายครับ ว่าแต่แซ่บก็พอแล้ว ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องแบบนี้ ผัดไข่ใส่แตง ก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย รอให้มันฟดบุกๆๆ อีกจักหน่อยพี่น้อง ให้แตงมันอ่อนครับ ที่จริงไข่เรามันสุกแล้วพี่น้อง ให้แตงอ่อนจักหน่อย เดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งมาซิมเบิ่งพี่น้องบัด ว่ามันสิแซ่บบ่ แต่ว่าตอนนี้เราคนให้แตงมันนี่ก่อนพี่น้อง มันอ่อนก่อน มันสุกดีก่อน แต่ว่าไข่เราสุกแต่โดนแล้ว นี่พี่น้อง เราก็มาลองซิมเบิ่งพี่น้องนี่ อู้ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย